ดาวศุกร์หรือวีนัสนะครับดาวศุภเคราะห์ใหญ่อีกหนึ่งดวง ที่จะย้ายราศีในวันพรุ่งนี้วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ แล้วก็เป็นการย้ายของดาวศุกร์ที่ไปได้ นะครับตำแหน่งมหาอุด ที่ทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่เป็นตำแหน่งที่ ดาวศุกร์นั้น ทอแสงอารามทีเดียวครับ นะครับตำแหน่งที่ดีทางโหราศาสตร์ก็มีอยู่หลายๆตำแหน่งด้วยกันเช่นเกษตราธิบดี มหาอุด มหาจักรราชาโชคเนี่ยที่ผมเอ่ยมาถึงตรงเนี้ย ล้วนแล้วแต่เป็นตำแหน่งที่ดีทั้งสิ้น และและที่โดดเด่นไปกว่านั้นคือดาวศุกร์ได้โคจร ไปร่วมกับดาวพฤหัส นะครับร่วมกับดาวพฤหัสเท่ากับศุกร์เป็นมหาอุดร่วมพฤหัสเกษตราธิบดี ซินแสหมิงก็ดูตามรอบวงโคจรแล้วของดวงดาวแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่า สี่ถึงห้า ลัคนาราศีตรงนี้จะได้รับอานิสงส์ที่ดี จากดาวศุกร์นะครับที่ทอแสงในเรื่องของความรัก นะครับแตกต่างกันไปแต่ก็ล้วนแล้วแต่ให้ผลดีกับ เอ่อน่าจะประมาณห้าลัคนาราศีดังต่อไปนี้ แน่นอนที่สุดลัคนาราศีที่หนึ่งก็คือชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับที่ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีนั่นก็คือดีประการที่หนึ่งแล้วแล้วก็มีดาวศุกร์เข้ามาเพิ่มพลังนะครับทอแสงมากยิ่งขึ้น ซินแสหมิงก็เชื่อเหลือเกินว่าชาวมิถุนน่าจะ มีเรื่องราวดีๆในเรื่องของความรักเข้ามานะครับถ้าคุณโสดก็น่าจะมีเรื่องราวดีๆของ เพศตรงข้ามที่จะหยิบยื่นอะไรดีๆให้ซึ่งกันและกัน หรือใครที่ความรักมันไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีมิถุนก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นคือลัคนาราศีที่หนึ่ง ลัคนาราศีที่สองนะครับที่ตามรอบวงโคจรถือว่าโดดเด่นมากๆนั่นก็คือชาวลัคนาราศีธนู เรื่องของเรื่องก็คือดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีธนูไปโคจรอยู่ในเดือนที่สี่ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ นั่นก็ดีใน ในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ มีดาวศุกร์ซึ่งจริงๆเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยแต่ดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนของความรักด้วยเข้าไปเป็นมหาอุดอีกชาวลัคนาราศีธนูน่าจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความรักไม่น้อยน่าจะ in love หรือมีอะไรที่ดีๆเข้ามาไม่น้อยทีเดียว ลัคนาราศีต่อไปที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือชาวลัคนาราศีกันย์ เหตุผลเพราะว่าดาวพฤหัสแต่เดิมที่เล็งลัคนาเล็งลัคนาราศีกันอยู่นั้นก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่แล้ว แล้วก็ เอ่อไปเล็งลักเนี่ยนะครับถือว่าอยู่ในเรือนคู่ครองแล้วก็มีดาวศุกร์โคจรเป็นมหาอุดมาร่วมด้วย นะครับก็ทำให้ชาวลัคนาราศีกันเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตที่ความรักจะโดดเด่นจะ in love แบบว่าง่ายๆแล้วกันนะ ลัคนาราศีต่อไปก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกซึ่งดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยตรงไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสแล้วก็ไปตีโกณร่วมธาตุน้ำกับชาวลัคนาราศีพิจิก ความรัก ก็น่าจะกลับมาสดใส happy อีกครั้งหนึ่ง นะครับชาวพิจิกคนโสดก็น่าจะมีใครมาชอบพอมาถูกใจคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วก็น่าจะเอาใจใส่ดูแลกันมากยิ่งขึ้นหรือมีความสุขกับความรักมากยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งลัคนาราศีที่มีความโดดเด่นนะครับแต่ออกไปทางเรื่องของเสน่ห์นั่นก็คือชาวลัคนาราศี มังกรเพราะว่าดาวศุกร์เองนั้นไปได้มหาอุดไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสแล้วก็ไปโยกหน้าซึ่งคำว่าโยกหน้านั้นหมายถึงนับจากลัคนาไปสามราศี แล้วก็ไม่ได้โยกหน้าอย่างเดียวนะครับไปได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่า ปทุมเกณฑ์ด้วยศุกร์อยู่ในเรือนที่สามปทุมเกณฑ์โอ้เสน่ห์จริงๆนะครับ ส่วนอีกลัคนาหนึ่งก็คือชาวเมษแต่ว่ามันก็มาอยู่ใน เอ่อเรือนวินาศนะทุสถานภพ ก็มีความโดดเด่นอยู่บ้างแต่ก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่ นะครับแต่ที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดตรงนี้ดูตามโยกเกณฑ์ของดวงดาวแล้วถือว่ากำลังจะ in love นะหรือจะมีเรื่องราวดีๆในเรื่องของความรักเข้ามาสัมพันธ์กับดวงชะตา มากบ้างน้อยบ้างต่างกันไปอย่างไอ้พวกชาวลัคนาราศีกันเนี่ยตรงๆเลยเพราะว่าดาวศุกร์เล็งลัคนาตรงๆเลย และเป็นมหาอุดด้วยแล้วก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสด้วย คนที่คุยกันอยู่นะครับหรือมีไมตรีที่ดีต่อกันก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นมากยิ่งขึ้นหรือตกลงเป็นแฟนเป็นคนรักกัน นะครับนั่นคืออิทธิพลของดาวศุกร์ที่ไปร่วมกับดาวพฤหัสแล้วไปเล็งลัคนาราศีกัน หรืออย่างชาวลัคนาราศีมิถุน ธนูอย่างเงี้ย ก็ส่งผลโดดเด่นเช่นกัน ฉะนั้นในการพยากรณ์แต่ละครั้งเนี่ยซินแสหมิงจะดูการโคจรของดาวอย่างละเอียดมาก จริงๆแล้วเรื่องของเรื่องคือวันนี้เราจะคุยกันแค่เรื่องดาวศุกร์ที่ไปเป็นมหาอุดเท่านั้น แต่เวลาผมดูเนี่ยผมจะดูทั้งหมดรอบๆเลยนะครับในจักรราศีว่าดาวไปเดินอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะว่าแต่ละลัคนาราศีไอ้ดาวศุกร์ที่ผมพูดที่เป็นมหาอุดเนี่ยมันก็ไปสัมพันธ์กับดาวอื่นๆภพอื่นๆที่มีความความหมายแตกต่างกันไป นะครับก็มาอธิบายให้ฟังกันอย่างชัดๆตรงนี้จึงเป็นบทสรุป นะครับทางโหราศาสตร์แบบฉบับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทยที่อธิบายไว้ตรงนี้ว่า ห้าลัคนาราศีที่ผมเอ่ยถึงตรงเนี้ยน่าจะ in love หรือจะมีเรื่องราวดีๆในเรื่องของความรักเข้ามาตามอิทธิพลของดาวศุกร์หรือวีนัสนั่นเอง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ